หมอแนน Dermaholic ค่ะ ก็มีหลายท่านนะคะที่ทักเข้ามาเพราะอยากจะปรึกษาปัญหาผิวหนังหรือความงามผ่านทางออนไลน์นะคะ วันนี้หมอจึงมาแนะนำการปรึกษาหมอผ่านทางออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันจะต้องทำบนระบบมาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนไข้เองแล้วก็แพทย์นะคะ มาดูตัวอย่างวิธีการปรึกษากันค่ะ หมอก็แนะนำแอปมาตรฐานนะคะที่ชื่อ skinx นะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ เมื่อเข้ามาหน้าตาก็จะแบบนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันหมอแนนก็มีโค้ดฟรีที่สามารถปรึกษาได้คือดรแนนนะคะ หลังจากที่กดชื่อหมอเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะดูประวัติความชำนาญต่างๆ คุณวุฒิทางการศึกษานะคะ แล้วก็รีวิวจากคนไข้บางส่วนนะคะ ที่ได้เคยปรึกษากัน จากนั้นก็สามารถเข้ามาเพื่อระบุอาการต่างๆ ได้เลยนะคะ และสามารถแนบรูปได้ด้วย ก็ระบุได้ตั้งแต่ชื่อนะคะ วันเกิดเพื่อให้ทราบอายุคนไข้นะคะ เพศ แล้วก็ประวัติต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการระบุอาการนะคะ ก็ขอให้ระบุให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยในการวินิจฉัยนะคะ จากนั้นก็สามารถแนบรูปเข้ามาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบุอาการว่าเป็นมากี่วันแล้ว แล้วก็ใส่รหัสโปรนะคะดรแนนนั่นเองค่ะ จากนั้นก็สามารถที่จะรอปรึกษากับหมอแนนได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าพบว่าหมอแนนไม่ได้ออนไลน์อยู่นะคะ ก็สามารถทักแอดมิน Line @skinx เพื่อนัดปรึกษาได้เลยค่ะ